เข้าไปผ้าขี้ริ้วพันตับ มันพี่น้อง อู้ย โอ้ ขมเข้าท่าเลย ได้เขียงบ้านหนองกาด้วยพี่น้อง เขียงประจำผมล่ะ เขียงบ้านหนองกา บ้านหนองคูเนี่ย บ้านสำโรง รัตนะ บ้านเฮานี่แหละ ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มื้อนี้ครบรอบแล้วพี่น้อง <laughs> จะครบรอบอีหยัง อยากกินซอยจุ๊พี่น้อง ซอยมาในเขียงไว้เรียบร้อย เป็นมีผ้าขี้ริ้วพันตับนะครับ เนื้อพันตับ โอ้ แล้วก็ตับ เนื้อสัน คะน้า 30 กีบ ผ้าขี้ริ้วนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็แจ่วข้นๆ มื้อนี้เอาแบบอวดตัวเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ข้นอวดตัวเลย ขี้เพี้ยเอาบุญ <laughs> ใส่ดีขมๆ มา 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 นี่มากับข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ย ผักกะอย่างที่เห็นนะพี่น้อง ปลูกเองเนี่ย มะระขี้นกกะปลูกเอง ทุกอย่างอยู่นี่ บ่ว่าบักพริก บักป่องแป้ง หรือบักป่องแป้งพู้นนะ <laughs> บักเขือพวง บักถั่วนะครับ ปลูกเอง เอ้า แฮงเว้าแฮงกลืนน้ำลายพี่น้อง ก็ขออนุญาตเลยนะ เอ้า มันต้องมีคู่กันล่ะ บักสองซาวนี่ โอ้ เตะดังทวนๆเลย แก่คาวแล้วกะเนื้อแฮงหวาน ขออนุญาตนะครับ โอ้ มาซิมก่อน อย่าเพิ่งเอาเข้าเถาะ เนื้อพันตับมึง อู้ ตับสิหลุดแล้วพี่น้อง เอาให้พี่น้องมึงเมื่อกี้ โอ้ เนื้อพันตับ แม่บ้านเพิ่นพันให้ นี่ แจ่วแบบข้นๆเลยมื้อนี้ ข้าวเหนียว ทำแบบ เข้าไปตับก่อน นี่ข้าวเหนียวพันตับอ่ะ ผมเอิ้นบายตับ อุ้ย อ๋อ ยอดบักลิ้นฟ้า ตัวปลูกเอง อ๋อ เข้าไป ผ้าขี้ริ้วพันตับ มันพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ขมเข้าท่าเลย พัฒนานี่ ห่วย ทางไหนล่ะ พัฒนาก็ 30 กีบ ติดตามนำ พี่น้อง จุ่มกับน้ำพริก โอ้ย มันแซ่บอีหลี ได้เขียงบ้านหนองกาเด้อพี่น้อง เขียงประจำผมล่ะ เขียงบ้านหนองกา บ้านหนองคูแหม บ้านสำโรง รัตนะบ้านเฮานี่แหละ เนื้อพันตับ อันนี้มาลองมึงนะ ก็พักมาหลายไหม มีแต่แนวหมัก เอา เบิ่น สด คะน้า อ๋อสด เอาล่ะ ตากล้องพี่น้อง โอ้ห่อสด เอา เขา บาย สามกีบพันตับอีก เอา หลุดพี่น้อง เอาตับพันเนื้อ ตอนแรกเนื้อพันตับ อย่าหลุดหลาย โอ้ย หลุดคือเก่า <laughs> เอา นี่มั้ง เนื้อพันยอดบักลิ้นฟ้า โอ้ สะใจเลยมื้อนี้ โอ้ย <coughs> โอ้ เนื้อสันในเลยพี่น้อง ผักกี่พันเนี่ยก็มีบัดนี้ เอาพริกเถียกัน เอาพริกเถีย แซ่บอยู่ โอ้ มันแซ่บก็บ่อยากปากอยากจริงเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้อง ถือว่าบ่ได้จุแบบที่ตั้งใจกินจังซี่มาดนละ มีแต่กินเล่นกินหัวกับพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ตั้งใจกินดีๆ เพราะว่าคิดอยากแฮง มื้อนี้คิดอยากพี่น้อง แล้วได้เนื้อสันในมานะครับ ได้ตับมากรอบๆ หวานๆ เลย แห่งแม่บ้านเพิ่นมาซอยให้ บ่ต้องมายุ่งยากซอยนะ พัน 30 กีบเข้ามานี่ โอ้ ทั้งตับทั้งเนื้อพี่น้อง แซ่บเลย แจ่วกับบักอย่างขม ครับ เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ อย่างจุนี่ที่พี่น้องเห็นบ่ค่อยได้กินบ่อยดอก บางเทื่อกะเอาช็อตเด็ดๆ ให้พี่น้องเบิ่ง มันจะมีอย่างคลิปรีล คลิปยาว คลิปสั้น คลิปสตรีมจังซี่แหมพี่น้อง พี่น้องก็สิเห็นว่า เอ้ย มันคลิปเก่า จริงๆ มันคลิปใหม่ครับ แต่หากที่เอาทยอยลงให้พี่น้องได้เห็นนะครับ เอา ก็บ่มีหยังก็อยากฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์ให้ หรือว่าบ่ทันได้แชร์ให้คนอื่นเห็นก็แชร์ไปซอยๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ